มื้อนี้มาทำต้มฟักมะนาวดองกินกันนะคะ เมนูนี้ก็เป็นเมนูโปรดอีกเมนูหนึ่งที่แม่ชอบทำให้กิน วัตถุดิบที่ใช้ก็ไม่ยุ่งยาก เดี๋ยวไปเตรียมวัตถุดิบกันเลย ลำดับแรกเราก็ไปปอกเปลือก แล้วก็หั่นฟักให้เรียบร้อยนะคะ เมื่อปอกเปลือกเสร็จแล้ว เราก็จะมาหั่นเป็นท่อนๆนะคะ จากนั้นก็มาหั่นเป็นชิ้น แล้วก็ทำการควักไส้ออก วันนี้จะขอตกแต่งเพิ่มความสวยงาม ด้วยการตัดมุม แล้วก็แกะสลักตรงกลางให้เป็นรูปกากบาท จากนั้นก็ทำการหั่นผักชีล้อมเตรียมไว้ มาถึงขั้นตอนการทำก็ตั้งกระทะ ใส่น้ำ แล้วก็ใส่เกลือลงไปเล็กน้อย จากนั้นก็ใส่ไก่ลงไปต้ม ไก่ที่ใช้ในวันนี้จะเป็นปีกบนไก่ ในขณะที่เราต้มไก่นะคะ ถ้ามีฟองลอยขึ้นมา เราก็ทำการช้อนฟองออก เพื่อให้น้ำซุปยังคงมีความใส ใส่ซุปก้อนปรุงรสกับซีอิ๊วขาวลงไป ถ้ามีสามเกลอก็ใส่สามเกลอลงไปด้วยนะคะ เมื่อไก่สุกแล้วก็จะใส่น้ำมะนาวดองลงไป จะใส่ทั้งลูกทั้งน้ำเลยนะคะ แล้วก็ใส่ฟักทั้งหมดที่เราได้หั่นเตรียมไว้ลงไปต้มต่อ ใช้ทัพพีค่อยๆกดฟักลงไปในน้ำ ทำการปิดฝา แล้วต้มต่อไปประมาณ 30-45 นาที ในระหว่างการต้มก็หมั่นคอยช้อนฟองออกกันด้วยนะคะ เราจะใส่ผงปรุงรสเพิ่มลงไปอีกเล็กน้อยนะคะ เพื่อความกลมกล่อมของน้ำซุป คนให้เข้ากัน ระหว่างการคนก็ต้องคนอย่างเบามือนะคะ ระวังไม่ให้มะนาวแตก ถ้ามะนาวแตกจะทำให้น้ำซุปของเรามีรสขม ใส่น้ำตาลเพิ่มเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้รสชาติของน้ำซุปของเรามีความหวานกลมกล่อม จากนั้นก็ทำการต้มต่อไป รอจนฟักสุกนะคะ ระวังอย่าต้มนานเกินไป เดี๋ยวฟักจะเละซะก่อน เมื่อฟักสุกแล้วก็โรยหน้าด้วยผักชีล้อม และทำการปิดเตาได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต้มฟักมะนาวดอง ตักใส่ชามพร้อมเสิร์ฟ มื้อนี้ทานข้าวกับต้มฟักมะนาวดอง ซดน้ำซุปร้อนๆ ก็อร่อยแล้วค่ะ